สิบนิ้วของกระผมขอพนมก้มกราบสวัสดีครับผมตรวจผลออมสินประจำงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยออมสินทุกงวดนะครับผลหวยออมสินประจำงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมครับเลขท้ายหกตัวออกครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกเก้าหกสอง สามศูนย์ห้า เก้าหกสอง สามศูนย์ห้าเลขท้ายหกตัวออกครั้งที่สองเลขที่ออกศูนย์ สอง แปด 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 หก ศูนย์ สอง แปด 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 หกเลขสามตัวบนออกสามศูนย์ห้า สามศูนย์ห้าเลขสองตัวล่างออกแปด หก แปด หกฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยออมสินประจำงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมครับเลขท้ายหกตัวออกครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกเก้า หก สอง สาม ศูนย์ ห้า เก้า หก สอง สาม ศูนย์ ห้าเลขท้ายหกตัวออกครั้งที่สองเลขที่ออกศูนย์ สอง แปด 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 หก ศูนย์ สอง แปด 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 หกเลขสามตัวบนออกสามศูนย์ห้า สามศูนย์ห้าเลขสองตัวล่างออกแปด หก แปด หกฟังอีกครั้งนะครับ